ภูมิปัญญาที่สืบทอดมาจากบรรพชนในอดีต คือทุนที่สำคัญในการดำเนินชีวิตของคนบ้านจำ จังหวัดลำปาง หากแต่องค์ความรู้เดิมของชุมชน เมื่อสถานการณ์ทางสังคมเปลี่ยน โลกเปลี่ยน พัฒนาการแบบใหม่เกิดขึ้นมาก ชุมชนเองก็อาจจะต้องนำความรู้ใหม่บางด้าน มาพัฒนาร่วมกับความรู้ภูมิปัญญาเดิม ในการจัดการเรื่องต่างๆกันมากขึ้น อย่างเรื่องการจัดตั้งกลุ่มเป็นต้น ชาวบ้านต่างเรียนรู้และนำไปแก้ปัญหา จนทำให้ชุมชนมีความเข้มแข็ง กลายเป็นกลุ่มที่ดำเนินการด้านวิสาหกิจชุมชน ต้นแบบอีกแห่งหนึ่งในจังหวัดลำปาง บ้านจำ ชุมชนเล็กๆในตำบลปงยางคก อำเภอห้างฉัตร จังหวัดลำปาง ชาวบ้านหลายครอบครัว ปลูกผักเอาไว้กินกันเอง มาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2540 พื้นที่ว่างเปล่ารอบๆบ้าน ถูกใช้ให้เกิดประโยชน์ ส่วนผักที่เหลือจากบริโภค พวกเขาจะนำไปขายที่ตลาดใกล้บ้าน สายทองอินยาวิเลิศ หรือป้าทอง ก็เหมือนกับชาวบ้านทั่วไป เธอปลูกผักสวนครัวในบ้านมานานหลายปี
ป้ามาปลูกผักนี่ปี44 45ปลูกหมอกพออยู่พอกิน ปลูกไปกิน เลียกินก็ขาย
เมื่อภาครัฐเข้ามาส่งเสริมเพื่อให้เกิดกลุ่มอาชีพในหมู่บ้านแห่งนี้ ชาวบ้านที่ปลูกผักจึงรวมตัวกันในชื่อของกลุ่มอาชีพเกษตรกรปลูกผักปลอดสารพิษ
เกษตรตำบลก็มาอาทิตย์ละ2 ครั้ง นี่ก็คือก็ตั้งกลุ่มขึ้นมามีอยู่ประมาณ30 คนเนาะ30 คน จะตั้งแม่เป็นประธาน จะมีเห็นได้ยิก มีประธานมีรองประธานเนาะ
แม้จะถูกจัดตั้งในรูปของกลุ่ม แต่ในความเป็นจริง สมาชิกกลุ่มอาชีพเกษตรกรปลูกผักปลอดสารพิษ ยังคงปลูกผักในรูปแบบเดิมๆ ต่างคนต่างปลูก ต่างคนต่างขาย กลุ่มปลูกผักที่เป็นผลพวงจากนโยบายรัฐที่ต้องการให้ชาวบ้านบริโภคผักที่ปลอดภัยจึงเป็นเพียงชื่อที่ถูกจัดตั้งขึ้นโดยไม่มีความคืบหน้าในกิจกรรมของกลุ่มไม่มีรูปแบบการบริหารจัดการที่ชัดเจนรวมทั้งไม่มีเงินทุนสำหรับการดำเนินงานของกลุ่มแต่อย่างใด ปัญหาที่เกิดขึ้นกับกลุ่มเป็นเพราะพวกเขาขาดองค์ความรู้ทั้งทางด้านบริหารจัดการ การบริหารด้านการเงินและการตลาดทำให้กลุ่มมีปัญหาเกิดขึ้นและก็ไม่รู้จะหาแนวทางแก้ไขกันอย่างไรในช่วงเวลาที่ผ่านมา ขจรศักดิ์วงศ์วิราชเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ 3 มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางซึ่งได้ศึกษาต่อในหลักสูตรบริหารธุรกิจมหาบัณฑิตของมหาวิทยาลัยและเป็นผู้ที่ได้รับทุนโครงการศึกษารูปแบบและโครงการบริหารจัดการการสนับสนุนวิจัยเพื่อท้องถิ่นในการทำวิทยานิพนธ์ของนักศึกษาปริญญาโทหรือ CBMAC เขาได้มีโอกาสศึกษาวิธีการทำงานวิจัยเชิงพื้นที่จากศูนย์ประสานงานวิจัยเพื่อท้องถิ่นจังหวัดลำปางของสกว.ฝ่ายวิจัยเพื่อท้องถิ่นจึงนำความรู้ในเรื่องของการบริหารจัดการกลุ่มมาผนวกเข้ากับการทำงานวิจัยของตนเอง และได้นำเอากรณีการบริหารงานของกลุ่มอาชีพเกษตรกรปลูกผักปลอดสารพิษที่บ้านจำซึ่งยังไม่ประสบความสำเร็จในการจัดตั้งกลุ่มมาเป็นหัวข้อในการวิจัย
มีหมอท่านหนึ่งก็คือหมอแสงจันทร์นะครับเป็นสาธารณสุขอำเภอห้างฉัตรได้แนะนำถึงกลุ่มผักปลอดสารพิษ บ้านจำว่าเป็นกลุ่มที่ก่อตั้งขึ้นมาค่อนข้างที่จะนานนะครับและการดำเนินงานเนี่ยเป็นในลักษณะของล้มลุกคลุกคลานไม่มีการดำเนินการที่ชัดเจนแล้วก็แน่นอนไม่เป็นรูปธรรมนั่นเอง
ด้วยเหตุนี้ขจรศักดิ์จึงได้นำเอาความรู้ด้านการบริหารมาถ่ายทอดให้กับชาวบ้านเพื่อแก้ปัญหาให้กับกลุ่ม
หลักสูตรเราเป็นหลักสูตรที่สนับสนุน คนในท้องถิ่นในระดับท้องถิ่นให้เกิดการพัฒนาโดยการถ่ายโอนองค์ความรู้ทางศาสตร์ทางด้านบริหารธุรกิจนะคะเข้าไปลงสู่องค์กรหรือว่าสังคมให้นักศึกษาเนี่ยเอาองค์ความรู้นะคะที่ได้เรียนจากทั้งวิชาการและวิชาชีพเข้าไปลงสู่ท้องถิ่นนะเชิงประจักษ์ก็คือผลงานทางวิจัยทีนี้กระบวนการก็คือ 1. คณาจารย์ในหลักสูตรเนี่ยต้องเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ในงานวิจัยมาก่อนเป็นผู้ที่มีความสำเร็จทางด้านวิชาการเราใช้ระบบเป็นพี่เลี้ยงนะเป็นพี่เลี้ยงให้กับนักศึกษานะคะเวลาลงพื้นที่เนี่ยเราก็จะลงไปด้วย ขวัญกำลังใจแล้วก็เราก็จะร่วมกันนะคะในเวทีของชุมชนเวทีกลุ่มวิสาหกิจศาสตร์ของเราเป็นทางด้านบริหารธุรกิจใช่ไหมคะเราก็จะโฟกัสไปที่วิสาหกิจชุมชน
แต่ CBMAC เป็นฐานของนักศึกษาปริญญาโทที่เข้ามาเพื่อแสวงหาโจทย์วิจัยที่มาจากพื้นที่ จากสาขาวิชาที่เขาคิดว่าน่าจะ นำเอาสิ่งที่เขาได้เรียนรู้ลงไปบูรณาการ กับงานเชิงพื้นที่ได้ ศาสตร์ของสาขาวิชาในแต่ละที่มันมีความหลากหลาย ให้ผนวกกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับสภาพพื้นที่จริง กับสภาพปัญหาจริง เพราะฉะนั้น การออกแบบการหนุนในที่นี้เขาไม่มีฐานของพื้นที่ เขาต้องมาแสวงหาแล้วก็เรียนรู้ร่วมกับพื้นที่เป็นหลัก เพราะฉะนั้นวิธีการหนุนมันจะต้องมีการใส่ตัวกระบวนการเข้าไปค่อนข้างเยอะ รวมถึงในเรื่องของการปรับระบบโครงคิดที่เป็นฐานเดิมที่เขาถูกฝังมาภายใต้รูปแบบของการเรียนการสอน
ตรวจสอบข้อมูลเนาะแล้วก็มา
ขจรศักดิ์ได้นำทฤษฎีการบริหารแบบ
ศึกษาเกี่ยวกับ ระเบียบให้มันเรียบร้อยขึ้นดีขึ้นมาทำงาน
POLC มาใช้เพื่อให้ชาวบ้านเรียนรู้และนำไปใช้ในการดำเนินงานของกลุ่ม
ในช่วงเริ่มต้น
เหมือนกับจะบอกว่า
ชาวบ้านจึงมีโอกาสเรียนรู้ในเรื่องของ
ซีมัน ว่าจะเป็นภา
การวางแผน
ภาวะความเป็นผู้นำการจัดการมันเขาว่า
การจัดองค์กร การชี้นำและการควบคุม รวมไปถึงความรู้ในเรื่องของการตลาด ซึ่งเป็นความรู้ใหม่ที่พวกเขาต่างให้ความสนใจ
ความจริงศาสตร์ทางด้านบริหารมีค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแต่จับเอาประเด็นเกี่ยวกับหลักของ POLC ก็คือ Planning Organizing Leading แล้วก็ Controlling นะครับหรือว่าการ ภาวะของการวางแผนนะครับการจัดองค์การการควบคุมหรือว่าการชี้นำหรือการเป็นผู้นำของระดับองค์กรเนี่ยเข้ามาใช้หรือว่าเข้ามาเป็นโมเดลในการวิจัยครั้งนี้ครับนำหลักทฤษฎีเข้ามาใช้กับกลุ่มอาชีพ ซึ่งเป็นกลุ่มชาวบ้าน ถ้าพูดถึงฐานการศึกษาเนี่ยเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าฐานการศึกษาเขาเป็นยังไง แต่ด้วยหลักของการคิดในลักษณะของ KM ก็คือมันจะมีหลักความรู้ที่เป็น tacit knowledge กับ explicit knowledge ก็คือความรู้ฝังลึกกับความรู้ชัดแจ้งอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แน่นอนว่าทุกคนเนี่ยมันก็จะมีส่วนที่เป็นประสบการณ์ ของตัวเองอยู่แล้ว ก็จะเป็นความรู้โดยในหรือว่าเป็น tacit knowledge นะครับแน่นอนว่าในกลุ่มทุกๆ กลุ่ม หรือว่ามีคนที่อยู่ในกลุ่มเนี่ยมันก็จะมีคนใดคนหนึ่ง มีภาวะการเป็นผู้นำนั่นก็คือการเป็น tacit knowledge ซึ่งเขามีทักษะมีความรู้ความสามารถอยู่แล้ว
เริ่มมีรูปธรรมของสิ่งที่เกิดขึ้นแนวคิดตรงนี้เป็นแนวคิด
แม้ว่าองค์ความรู้ใหม่ที่ชาวบ้านมองดูเป็นเรื่องยาก
ถ้าเรารวมกลุ่มแล้ว ก็ลดลง
แต่ก็ไม่ได้ทำให้กลุ่มอาชีพเกษตรกรปลูกผักปลอดสารพิษที่หมู่บ้านแห่งนี้ย่อท้อแต่อย่างใด
แต่ก็ค่ะ
ที่จะต้องเรียนรู้ร่วมกันกับนักวิจัย เพื่อเอามาปรับใช้กับกลุ่มของตัวเอง สายทองอินยาวิเลิศจึงนำสมาชิกบางส่วนเข้าร่วมทีมวิจัยกับขจรศักดิ์มีการประชุมวางแผนร่วมกัน ชาวบ้านเริ่มเรียนรู้ที่จะเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายทำให้ผลผลิตขายได้มากขึ้นผักปลอดสารพิษจากบ้านจำจึงเป็นที่รู้จักกันทั่วไป ทุกๆเช้าวันพุธและเช้าวันศุกร์ป้าทองจะค่อยๆบรรจงเก็บผักในแปลงของตนเองที่มีอยู่หลายชนิด จากนั้นก็จะออกจากบ้านไปรวบรวมผักสดอีกหลากหลายชนิดจากสมาชิกเพื่อนำไปจำหน่ายยังโรงพยาบาลห้างฉัตร ผักปลอดสารพิษของกลุ่มอาชีพเกษตรกรปลูกผักปลอดสารพิษถูกนำไปประกอบอาหารให้กับผู้ป่วยในโรงพยาบาล นอกจากจะมีช่องทางการจัดจำหน่ายเพิ่มขึ้นแล้ว ป้าทองซึ่งเป็นเสมือนฝ่ายประสานงานกลุ่มและฝ่ายการตลาดของกลุ่มยังบอกว่าเธอและเพื่อนสมาชิกสามารถวางแผนการผลิตผักตามที่โรงพยาบาลสั่งซื้อล่วงหน้าได้อีกด้วย
กลุ่มผักเนี่ย เดือนหนึ่งป้าจะประชุมเขาข้างหนึ่งคุยเรื่องปลูกผักที่ตามโรงพยาบาลต้องการยังว่าตั้งโรงพยาบาลมาสั่งมา เดือนหน้าจะกินเจแล้วแล้วก็มาคุยกับลูกกลุ่ม คุยกับลูกกลุ่มอ๋อ มันจะกินเจเนี่ยเดือนว่าเดือนว่าเดือนหรือว่า40 30อย่างก็45วันเนาะอ๋อถ้า45วันเขาจะปลูกอย่างดี เขาปลูกถั่วฝักยาวดิ45วันถ้าถึงเดือนเนี่ยเขาปลูกผักบุ้งดี เขาปลูกผักบุ้ง ปลูกผักบุ้งบวบ มันจะได้45วันเก็บได้ บวบกับ บวบเหลี่ยมกับแตงกวาในแตงนี่30วัน เก็บได้ละ
ในขณะที่ชาวบ้านเริ่มเข้าใจหลักของการบริหารและนำความรู้มาผสมผสานเข้ากับภูมิปัญญาท้องถิ่นเพื่อใช้บริหารจัดการกลุ่มกันอยู่นั้น ความก้าวหน้าของโครงการยังได้ขยายผลในเรื่องของช่องทางการจัดจำหน่ายผักปลอดสารซึ่งเป็นระยะเริ่มต้น ปัญจพล สัตยานุรักษ์ นักศึกษาปริญญาโท หลักสูตรบริหารธุรกิจมหาบัณฑิต คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง ซึ่งได้ศึกษางานวิจัยของขจรศักดิ์ และต้องการเพิ่มผลผลิตผักปลอดสารพิษของชาวบ้าน พร้อมกับตลาดจัดจำหน่ายสินค้า ปัญจพลบอกว่าที่ผ่านมาหลักสูตรบริหารธุรกิจมหาบัณฑิต หรือ MBA เป็นหลักสูตรที่ถูกมองว่าไม่ให้ความสำคัญภาคเกษตรกรรม แต่ในมุมมองของชายหนุ่มคนนี้กลับมองว่าภาคเกษตรกรรมสามารถดำเนินควบคู่ไปกับภาคธุรกิจได้ ดังนั้นเขาจึงคิดที่จะเพิ่มพื้นที่ปลูกผัก เพื่อเพิ่มผลผลิตรองรับความต้องการของผู้บริโภค ควบคู่ไปกับการหาตลาดให้กับสินค้า โดยได้นำเสนอแนวคิดต่อผู้นำท้องถิ่น ซึ่งก็ได้รับความเห็นชอบ
คือเราอาจจะไปกระจายสู่โรงพยาบาลทั้งจังหวัดก่อนนะครับ2ก็อาจจะเป็นทุ่งเกวียน3ตอนนี้เราได้รับการสนับสนุนจากทางเทศบาลในห้างฉัตรนะครับเราก็ทุกๆวันนะเท่าที่ผมดูอบต.หรือเทศบาลส่วนใหญ่จะมีตลาด ประจำวันตลาดช่วงเย็นเขาแล้วก็สามารถเอาไปลงส่วนนั้นได้ครับตอนนี้เขาเท่าที่ดูผมก็จะเป็นผักธรรมดาผักใส่สารพิษธรรมดาที่มีทั่วไปครับแต่ยังไม่ค่อยมีคนเอาผักปลอดสารพิษไปวางที่มันมีแบรนด์ที่มันน่าเชื่อถือจริงๆยังไม่มีครับ
ตอนนี้ผมมีนโยบายอยากจะ ให้กระจายไปทุกหมู่บ้านอย่างจังหวัดลำปางเขามีอยู่92ตำบลกำนันมีอยู่92ท่านก็ได้คุยกันเป็นบางส่วนว่าเขาจะได้ที่ส่งเสริม ธุรกิจตัวเนี้ยคือพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านมีรายได้ส่วนหนึ่งเสริมขึ้นมาคือมีปลูกพืชผักสวนครัว คือครบทุกหมู่บ้าน
ในเรื่องของการขยายผลนะครับไม่ว่าจะเป็นในระดับหมู่บ้าน หรือว่าในระดับตำบล หรือว่าอำเภอจังหวัดอะไรก็ตามเนี่ยนะครับอยู่ที่การสร้างเครือข่าย ของคนในชุมชน ของผู้นำในชุมชน รวมไปทั้งกระทั่งผู้นำในตำบลอำเภอนะครับโดยที่ท่านผู้นำเหล่านั้นจะต้องมีส่วนในการร่วมผลักดัน ไม่ว่าจะเป็นในเชิงงบประมาณ เชิงนโยบาย หรือว่าเชิงวิสัยทัศน์ ก็จะต้องมีการผ่องถ่ายในด้านของนโยบายการสร้างเครือข่ายพวกนี้ขึ้นมา
เมื่อผลงานวิจัยเกิดแล้วมันก็เหมือนกับเป็นเครือข่ายสถาบันวิจัยนะคะก็ได้ connection เพราะว่างานจะ overlap ซึ่งกันและกันระหว่างคณะวิทยาการจัดการสถาบันวิจัยและพัฒนาแล้วก็มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางจุดเชื่อมโยงในส่วนตรงนี้นะคะเมื่อสำเร็จแล้ว ชุมชนหรือว่ากลุ่มวิสาหกิจเนี่ยยังมองว่ามันยังไม่ได้สมบูรณ์แบบเขาสามารถที่จะเดินต่อแต่การเดินต่อเนี่ยมันก็ต้องมีเครือข่ายนะฉะนั้นก็มีการต่อยอดงานวิจัยชิ้นนี้หลายๆชิ้นนะคะโดยเฉพาะในส่วนของพื้นที่นะคะแต่ในพื้นที่เนี่ยก็ต้องเป็นไปตามความต้องการที่เขาจะ1พัฒนาตนเองหรือว่าต้องการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในแต่ละกลุ่มของเขานะคะก็มีการไปลงพื้นที่นะคะเพื่อหาโจทย์วิจัยนะอย่างเช่นผู้ช่วยศาสตราจารย์นงนุชสอนสุวิทย์อย่างเงี้ยนะคะท่านเป็น คณาจารย์ที่เชี่ยวชาญทางด้านบัญชีนะท่านก็เอาระบบการเงินบัญชีไปหนุนเสริมกลุ่มพ่อเห็ดอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าอาจารย์ท่องเที่ยวนะคะอาจารย์ลือชุตาเนตรจัดสาขาท่องเที่ยวอย่างเงี้ยก็ไปหนุนเสริมในเรื่องของการท่องเที่ยวในเชิงวัฒนธรรมนะคะของ ปงยังคกห้างฉัตรในส่วนตรงนี้หรือว่าอาจารย์ อาลิสาพรหมศิลป์ที่เชี่ยวชาญทางด้านเทคโนโลยีทางด้านคอมพิวเตอร์ก็ไปหนุนเสริมในเรื่องของอีคอมเมิร์ซในเรื่องของเพิ่มสมรรถนะช่องทางการจัดจำหน่ายสินค้า
ที่ผ่านมานโยบายของรัฐบาลต้องการขับเคลื่อนการรวมตัวของกลุ่มอาชีพให้เกิดเป็นวิสาหกิจชุมชน โดยหน่วยงานที่มีหน้าที่รับผิดชอบโดยตรงเข้าไปดูแล ซึ่งมีทั้งที่ประสบความสำเร็จและล้มเหลว ทั้งสองปัจจัยล้วนมีตัวแปรที่แตกต่างกันออกไป การเข้าไปหนุนเสริมด้วยการสร้างองค์ความรู้ด้านต่างๆ โดยเฉพาะโครงการศึกษารูปแบบและโครงการบริหารจัดการการสนับสนุนวิจัยเพื่อท้องถิ่นในการทำวิทยานิพนธ์ของนักศึกษาปริญญาโทหรือ CBMAC ที่นำความรู้จากภายนอกเข้าไปผนวกกับภูมิปัญญาดั้งเดิมของชุมชน ภูมิปัญญาความรู้ของชาวบ้านซึ่งเกิดขึ้นจากการเห็นและปฏิบัติจนเกิดเป็นประสบการณ์ตรง เมื่อถูกเสริมด้วยหลักวิชาการซึ่งเป็นความรู้ที่ชัดแจ้งและฝังลึก การเชื่อมความรู้ทั้งสองระบบเข้าด้วยกันทำให้ชาวบ้านนำไปปรับใช้ในการบริหารจัดการกลุ่มด้วยตนเองอย่างมีประสิทธิภาพ ที่ผ่านมาหลักสูตรบริหารธุรกิจมหาบัณฑิตหรือ MBA ส่วนใหญ่ผู้ที่จบการศึกษาทางด้านนี้มักนำความรู้ไปใช้ในเชิงธุรกิจ หากแต่ขจรศักดิ์เลือกนำมาใช้กับเกษตรกรซึ่งเป็นคนกลุ่มใหญ่ของประเทศจึงส่งผลต่อภาพรวมการพัฒนาภาคเกษตรกรรมในประเทศไทย บ้านจำหมู่ที่ 6 ตำบลปงยางคก อำเภอห้างฉัตร จังหวัดลำปาง จึงเป็นตัวอย่างของการหนุนเสริมจากภายนอก เป็นชุมชนต้นแบบของการปลูกผักปลอดสารพิษ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้คนในชุมชนให้ยั่งยืนต่อไป